คือมีน้ำตกนะครับผมไหลลงมาข้างกุฏิอย่างนี้เลยนะ ป่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ อยู่ท่ามกลางน้ำตกเลยเนาะ โอ้โห ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีนะครับผมน้ำนะครับหยดลงมาเนาะ สวัสดีครับ ผมAUNคนหลงป่าครับผม วันนี้นะครับผมนะครับจะพาทุกคนนะครับมาชมนะครับผมบรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ผมนะครับ กะว่านะจะมาหาเห็ดเผาะนะครับผม นะครับ ผมเดินลงจากรถมาได้สักระยะหนึ่งนะครับผม คือตอนแรกนะผมยังไม่ได้เห็ดเผาะเลยนะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ เดี๋ยวขอมาเดินดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปไหมเพราะว่ามันหาเห็ดเผาะไม่มีนะครับผมแต่พอดีผมมาเจอวิวนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผมเป็นอำเภอภูพานนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ ฝนยังไม่หยุดตกนะ แล้วก็พอดีมีนะครับ วิวภูเขานะ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับผม นี่ครับ เป็นหน้าผาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมแต่สามารถมองเห็นวิวได้นะครับ ก็เมฆนะครับ เห็นไหมเมฆหมอกกำลังออกมานะครับผม โอ้โหนะครับ ตอนแรกผมกะจะมาเดินดูก่อนเนาะไม่ได้ถืออุปกรณ์อะไรมาเลยนะครับผม <laughs> นะผมพอดีมีถุงอยู่นะครับ ก็เลยว่าจะนะครับ พาเดินเลาะชมป่านะครับ หลังฝนตกใหม่ๆเนาะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับผม นะครับบรรยากาศนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ หลังฝนตกใหม่ๆเลยนะครับ น้ำนะครับไหลนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำไหลนะครับ นะครับ ก็น้ำป่านะครับ จะไหลลงมานะครับ ผมนี่เห็นไหม เห็นเห็ดเผาะแล้วครับผม นี่ครับหลังฝนตกใหม่ๆนะครับ ผมเห็ดเผาะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมจะขาวแบบนี้เลยนะครับ ผม ตรงนี้ด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้อะไรขุดเลยนะนี่ครับ เห็นไหม นี่นะครับผม นี่ครับผม โอ้โหนะครับ ยังมีเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับผมไม่ต้องหายากเลยเนาะ นะครับ เฮ้ยยังมีด้านล่างอีกนะ โอ้ โหนะครับ นี่โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่นะครับผม เท่านิ้วโป้งผมเลยนะครับ มีอีกไหมครับ มีอีกไหม โอ้ไม่ได้ถือเสียมถืออะไรมาเลยนะครับผม โอ้ นี่ครับ อันนี้ยังเป็นดอกเล็กๆนะครับ ถ้าถือซ้อนมานี้น่าจะโอเคเลยนะครับ ครับต้องลองหาบริโอ้โหเห็นไหม นี่นะครับเฮ้ยนี่เห็นไหม ขาวเลยนะครับผม นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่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  นี่ครับนี่ มีไหมครับมีไหม โอ้โห ตรงนี้นะครับเห็นไหม ขาวนะครับนี่ ก็ตอนนี้น่าจะเริ่มแก่แล้วครับผมว่านะมันอยากแข็งๆแล้วนะครับผม นะครับคือโซนนี้โอ้โหค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ นี่ชาวบ้านน่าจะไม่เข้านะครับโซนนี้ ก็นะครับผมหาท่ามกลางบรรยากาศนะครับน้ำไหลอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม สวยงามครับผม เจออีกแล้วนะครับผมนี่นะเก็บง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปขุดนะ นี่ครับผม คือหลังจากที่ผมนะครับเดินตามน้ำตกลงมานะครับก็นะครับผม เส้นทางน้ำตกจะไหลลงด้านล่างนะครับ ตรงหน้าผานะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับจะไหลลงผ่านตรงนี้นะครับลงไปด้านล่างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะหาทางลงนะครับ ไปชมน้ำตกด้านล่างนะเพราะว่าน่าจะสวยนะครับผม เปียกครับวันนี้ <laughs> โอ้โห ฝนไม่หยุดตกเลยนะครับ จากที่ผมนะครับเดินเลาะมาเรื่อยๆนะ คือยังไม่เห็นทางลงเลยนะครับผม แต่ผมได้ยินเสียงด้านล่างนะเสียงน้ำเนี่ยครับคือมันจะมีแบบเป็นลำธารน้ำไหลลงเยอะมากเลยนะ ตรงนี้จะเป็นแนวหน้าผานะครับยาวมาเลยครับผม ด้านล่างต้องมีน้ำตกที่สวยงามหลายแห่งแน่นอนเลยครับวันนี้ ก็ในที่สุดผมก็อ้อมลงมาได้แล้วนะครับผม คือทางลำบากมากนะครับผม แต่เราจะลองเดินไปดูฝั่งน้ำที่เราเห็นน้ำตกลงมานะครับว่า เป็นยังไงนะ คือตรงนี้ค่อนข้างที่จะรกนะ น่าจะไม่มีเห็ดนะผมว่า โอ้ ครับ ฝั่งนู้นเหมือนจะมี เป็นน่าจะเป็นกุฏิพระนะครับผม เห็นไหมครับ เอ้า เห็นไหม โอ้ น่าจะใช่นะครับผม ก็จะมี น่าจะเป็นกุฏิแล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า โอ้โห ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมน้ำตกลงมา สวยงามมากนะครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ คือมีน้ำตกนะครับผมไหลลงมาข้างกุฏิอย่างนี้เลยนะ สวยงามมากนะครับผมโอ้เสียดายสร้างเป็นห้องน้ำเนาะถ้าเกิดสร้างเป็นแบบที่พักที่นั่งเนี่ยเพราะว่าน่าจะโอเคเลยนะครับ อ๋อนะเดี๋ยวผมจะลองอ้อมๆไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะครับ น่าจะไม่มีพระท่านอยู่นะหรือถ้ามีพระท่านอยู่ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายนะครับผม ครับสวยงามจริงๆครับ ตัวนี้เป็นทางไหลลงของน้ำหรือเปล่านะ น่าจะเป็นทางเดินครับแล้วน้ำไหลลงไปด้านล่างนะครับผม เพราะว่าตัวนี้น่าจะทำเป็น ที่จับเวลาเดินนะครับ อันนี้นะครับ โอ้โหนะครับผม ก็ ทำรั้วด้วยนะ นี่ครับน่าจะนานแล้วนะครับผมว่าเพราะว่ารั้วนี่ก็น่าจะพังหมดแล้วนะครับ โอ้ โห คือ ตรงนี้นะครับเป็นถ้ำนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ครับแล้วก็มีเตียงนอนเนาะนะครับบ้านผมเรียกว่าแคร่นะครับสแนนนะครับ โอ้เป็นถ้ำใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะ นี่ครับ โอ้ สวยมากๆนะครับ ป่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ อยู่ท่ามกลางน้ำตกเลยเนาะ โอ้โห ขออนุญาตนะครับ พระท่านน่าจะไม่ได้อยู่นะครับ โอ้น่าจะไม่ได้อยู่ครับผมเพราะว่าของ มีฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูน้ำตก โอ้โห ตรงนี้เย็นมากนะครับสวยงามจริง โอ้โห โอ้โหนะครับสุดยอดนะตรงนี้ นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมท่านสร้างกุฏิไว้ตรงนี้เลยนะครับผม น่าจะไม่ได้อยู่นานแล้วนะครับ โอ้โห ให้ดูฝั่งนี้นะครับ ผมว่านะผมมานั่งมานอนฟังเสียงน้ำตกนี้ก็ถือว่าเป็น โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับผม เสียดายเนาะสร้างตรงนี้ถ้าเกิดทำตรงนี้เป็นที่แบบนั่ง นะพักชมวิวอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะสวยเลยเนาะ ไปเดี๋ยวผมพาลงไป ชมฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โห ตรงนี้ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีนะครับผมน้ำนะครับหยดลงมาเนาะ สวยงามมากครับ โอ้ฝั่งนู้นก็จะมีอีกนะครับผม โอ้เฮ้ยตรงนี้มีรูเข้าไปนะครับ เฮ้ย นี่เป็นรูอะไรนะ โอ้ เป็นเหมือนเขาขุดเอาหินออกไปนะครับหรือเปล่านะแต่ข้างในมันเป็นรูเข้าไปอีกนะผมไม่ได้ถือไฟฉายมานะครับวันนี้ เอ้า เป็นรูทำไมไม่แน่ใจนะครับ เหมือนเขาขุดหาอะไรสักอย่างเลยเนาะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แปลกนะครับ ตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอะไรนะผม หวนทวีแว่น อันนี้น่าจะเป็นเลข ของไอเขาเรียกว่าเลขพิกัดของเขาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ โอ้ แต่เป็นรูนะเป็นรูเข้าไปนะผม ถ้ำตรงนี้แปลกนะครับ โอ้ ครับเป็นทางเดินไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้โห ดูม่านน้ำตกนะครับผม โอ้ โห นะครับ ตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์ถ้ำแต่งนะครับโอ้ คือถ้ำแต่งผมเคยมาตามหาครั้งหนึ่งนะครับผมน่าจะมาจากฝั่งนู้นที่เขาปิดไว้นะครับ โอ้ ที่พักสงฆ์ถ้ำแต่งนะครับนี่นะครับ โอ้โห ก็ตรงนี้สะอาดสะอ้านนะครับพระท่านน่าจะมา พักบ่อยนะครับ จุดนี้ ครับ โอ้โห น้ำตกลงตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห นะครับลักษณะที่ได้ชื่อว่าถ้ำแต่งนะครับผมก็คือ นะครับเขาจะมีการขุดเนาะขุดดินนะครับขุดดินออกนะครับผมเพื่อให้เป็นโพรงถ้ำที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มากนะครับ นะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกลงมาจากหน้าผาด้านบนนะครับ ก็จุดนี้นะผมอยู่ที่นะครับ อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับผม ก็จุดนี้นะครับผมก็เป็นถ้ำแต่งเนาะนะครับอยู่ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับโอ้โห ก็เดี๋ยวผมจะเดินกลับทางเดิมนะผมก็จะเดินเลาะนะครับผมขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับไปหาเห็ดเหมือนเดิมนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามเนาะได้มาเจอนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ โอ้โหนะครับฝั่งนี้ก็มีน้ำตกลงมาอีกเหมือนกันนะครับผม แต่เป็นไม่ใหญ่เนาะนะครับน้ำไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ โอ้โห ก็เห็นแล้วสดชื่นนะครับ นี่ โอ้นะครับลงมาจากหน้าผาตรงนู้นนะครับ ก็ทางเดินค่อนข้างจะรกนะ โอ้โห นะครับโอ้โห ก็ นี่ครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอ้น้ำไม่เยอะเนาะนะครับเห็นไหม เนี่ยจะเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ ลงมาจากด้านบนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองอ้อมไปฝั่งนู้นอีกนะครับ เผื่อมีน้ำตกที่สวยอีกเนาะ ตั้งแต่ลงมาด้านล่างยังไม่เห็นเห็ดเลยนะครับ โอ้ น่าจะหาเห็ดด้านบนนะครับผมด้านล่างมันรก โอ้โหนะครับตรงนี้น้ำไหลแรงนะ ครับผม ก็หลังฝนตกใหม่ๆเนาะน้ำเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับผมแต่ถ้านานๆไปน่าจะใสกว่านี้เนาะ ก็เห็ดไม่ได้ไม่เป็นไรนะผม ชมนกชมไม้ไปก่อนนะ ตรงนี้เป็นไม้ที่ล้มนะครับผมจะไต่ไม้ไปนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้โหเนี่ยครับ โอ้ตรงนี้นะครับจะเป็น โอ้โห ตรงนี้ก็สวยอีกแบบนะครับเป็นเพิงเป็นชั้นเห็นไหม นี่นะครับ ครับ ไหลลงไปด้านล่างโอ้โหถ้าน้ำเยอะน่าจะสวยกว่านี้นะครับ จุดนี้นะครับ เป็นหน้าผากว้างมากเลยนะครับ คือจุดที่ขึ้นนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมแล้วผมนะเดินเลยมานะคิดว่าจะมีที่ขึ้นอีกนะครับแต่ ยิ่งเดินมายิ่งเจอหน้าผาอย่างนี้เลยนะครับครับ พอดีมาเจอชาวบ้านนะครับผมกำลังหาเห็ดอยู่ด้านบนหน้าผาเลยนะครับ ป้าเห็นไหม โอ้โห ผมไม่รู้จะขึ้นไปได้ยังไงครับเพราะมันสูงมากนะครับ ผมกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเดินกลับทางเก่าไหมหรือว่า จะหาที่ขึ้นข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นเหมือนจะมีน้ำตกนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะ โอ้โห คือเป็นหน้าผาที่สูงนะครับสูงนะครับผม นะครับน้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับ นี่ โอ้โห ครับตามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ น่าจะเห็นทางขึ้นแล้วครับผม โอ้ นะครับจุดนี้ก็สวยงามนะครับ โอ้โห เดินขึ้นด้านบนดีกว่านะครับด้านล่างไม่ได้เห็ดเลยไม่ได้สักดอกเลยนะครับผม แต่ผมพาขึ้นมาหาเห็ดด้านบนดีกว่าน่าจะมีเห็ดเยอะนะครับด้านบนเนาะ นี่ไงครับผมก็ นี่นะครับขึ้นมาด้านบนเห็นเห็ดเผาะเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เห็นไหม ครับ นี่นะครับ หมดแล้วหรือเปล่านะครับ หมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าลูกใหญ่ครับผม คือหลังจากที่ผมขึ้นมาด้านบนสักพักนะผมเห็นน่าจะเป็นน้ำตกใหญ่เลยนะครับตรงนี้เนาะ โอ้ ผมน่าจะต้องได้อ้อมลงไปด้านล่างนะครับเพื่อที่จะชมขึ้นมานะครับว่าจะเป็นน้ำตกใหญ่ไหม หลังจากที่ผมนะครับเดินอ้อมลงมานะครับ ทางเดิมนะเพื่อมาชมน้ำตกนะครับ โอ้โห คือเสียงน้ำแรงมากเลยนะจุดนี้นะครับ โอ้ ตรงนี้น้ำแรงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมหาที่ให้ดูกันนะ โอ้ นี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นสายยางของชาวบ้านนะครับที่ต่อไปเอาน้ำนะครับ น้ำจะเป็นสีแบบนี้เลยนะน่ากลัวนะครับ สีน้ำน่ากลัวมากนะครับ โอ้ จุดนี้สวยงามมากนะครับ โอ้โห ครับ คือตอนนี้หมวกเปียกนะครับ โอ้เรามัน กลัวไม่สบายนะผม แต่ถ้าไม่ใส่ก็กลัวยุงกัดนะครับ โอ้โหครับ ผมมาเจอน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่จุดนี้ก็สวยงามนะครับ ใช่ไหม น้ำตกลงไปในหน้าผาแล้วก็ หายไปในดินนะครับผม โหน่าจะลงช่องนี้นะครับโอ้ ครับ ออกมาตรงนู้นนะครับ ออกมาในถ้ำเลยนะ สวยงามครับผม ก็นะครับผมคลิปนี้ก็จบขอเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า คือผมได้เห็ดนิดเดียวเองนะก็คือมัวแต่นะครับเดินถ่าย คลิปถ่ายวิวไปเรื่อยๆนะครับผมพอดีเสื้อผมนะครับแล้วก็หมวกผมเลยเปียกไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใส่หมวกยุงกัดนะครับผมนะ ผมว่าผมกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ส่งให้นะขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม